สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับชาวกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะสำหรับ part นี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงเกี่ยวกับความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2563 ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย รับชมเป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูดวงกันเกี่ยวกับความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตย้ำเนาะนะคะ ว่าดูดวงต้องมีสตินะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ อย่าเพิ่งจิตตก มีสติให้มากๆนะคะเนาะ รับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ส่วนอะไรที่เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ เป็นผลการทำนายออกมาเชิงบวก ก็ขอให้เก็บเป็นกำลังใจนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายในรูปแบบที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากทุกๆครั้งเลยนะคะ ในรูปแบบของการวางไพ่เกือกม้าไพ่7ใบนะคะนะมาดูใบแรกของ ขอเป็น part ทีละ part นะคะ part แรกของคนที่ มีคู่ก่อนละกัน The Moon นะคะ ใบที่2รู้สึกจะพอไหมนะคะ ใบที่3นะคะ พื้นที่ไม่พอก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ ใบที่4ค่ะ ที่5นะคะ ใบที่6แล้วก็ใบที่7นะคะ ของชาวกรกฎคนที่มีคู่ในสถานะนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็มาเริ่มดูกันเลยเนาะ แปลกตาอยู่นิดนึงนะคะ ตัวตนขนาดของคุณนะคะ เป็นไพ่ The Moon ขึ้นมา ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ The Moon คือสื่อถึงชาวกรกฎ ในจังหวะนี้เวลานี้นะคะ ชาวกรกฎคุณค่อนข้างอยู่ในอาการที่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสับสน มีความกังวล หรือว่าเกิดความรู้สึกคิดลบขึ้นมาก็ได้ กับในเรื่องราวของความรัก หลายๆคนเผชิญกับปัญหาความรักในอดีต ที่เข้ามาหักล้าง เข้ามาแบบว่าสร้างปมความในใจให้กับคุณ หรือว่าความรักที่มันไม่เคยสมหวังการแตกหัก 5 ดาบตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ ทิ่มแทงในความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดนะคะ แล้วความรักณปัจจุบันนะคะ สิ่งที่คุณเจออยู่เป็นยังไง ความรักครั้งใหม่ คนมีคู่ของคุณนะคะ ขอโทษค่ะ สถานะความมีคู่นะคะ คู่รักของคุณ Knight of Cup เป็นคนที่มีคนนุ่มนวลอ่อนหวานพูดจาไพเราะหรือว่าเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งถ้ามีการเปรียบเทียบกับความรักในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันมากคนในอดีตเอาแต่ใจเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวหรือว่าเป็นคนที่มีการหยิ่งมีทิฐิในตัวเองสูงนะคะสร้างความร้าวฉานให้กับคุณไว้เยอะมากๆแต่ณความรักในปัจจุบัน Knight of Cup ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะเหมือนเป็นน้ำเข้ามาชโลมจิตใจเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือว่าสร้างความอบอุ่นให้กับชาวราศีกรกฎได้เป็นอย่างดีการถือถ้วยเข้ามาครั้งนี้คนเนี้ยเป็นคนทำอะไรช้าๆคิดช้าพูดจาไพเราะเพราะมากๆรักสวยรักงามนะคะพอคุณได้เห็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากเขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือให้เขาหลุดจากมือไปได้เลยนะคะพอเห็นแล้วนึกถึงในเรื่องของการแต่งงานนะคะประทับใจมากๆในความอบอ้อมอารีนะคะอาจจะเป็นคนที่ เด็กกว่านะคะยังอยู่ในความเป็นแบบ วัยรักสวยรักงามนะคะวัยการของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสิ่งที่เห็นขึ้นมานะในสถานการณ์นี้ปัญหาของพวกคุณตอนนี้คือ พวกคุณอาจจะหยุดนิ่งไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วย King of Pentacles คือการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าแบบระยะยาวนะคะมองแบบทางมองถึงความการปักหลักปักฐานวางรากฐานคุณอาจจะใช้ความคิดเยอะนะคะคุณอาจจะมีการวางแผนเยอะความนิ่งของคุณนะคู่รักของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงคู่รักของคุณเป็นคนที่ขี้น้อยใจชอบให้คนเอาอกเอาใจเพราะนั้นในความนิ่งของคุณเนี่ยมันอาจจะไปกระทบจิตใจของเขาก็ได้มีอะไรต้องพูดต้องกล่าวนะคะอย่าเน้นการกระทำอย่างเดียวต้องเน้นการพูดทางแสดงออกด้วยนะคะเขาถึงจะสบายใจเนาะ แล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาของพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย คือ การเป็นปึกแผ่นการใช้ชีวิตร่วมกันหรือต้องมีการพูดหรือว่าการสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาแน่ใจอะว่าคุณเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตแล้วจริงๆนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันการพบปะเจอกันบ้างนะคะความเป็นสี่ไม้เท้าคือการสังสรรค์มีชีวิตที่สุขสบายอยู่ในโหมดบรรยากาศที่มันลื่นเริงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าตึงเครียดในเรื่องของการทำงานจนเกินไปออกไปท่องเที่ยวออกไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะหรืออีกเกณฑ์หนึ่งอาจจะได้ทำกิจกรรมนะคะในเรื่องการงานนี่แหละเปิดกิจการนะคะ กับคู่รักเนาะเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะสองไม้เท้าวนเวียนเข้ามาทำคู่กันแต่ว่าการที่จะได้ทำคู่กันเนี่ยรู้สึกว่าเอามองว่าคุณมองว่าเป็นปัญหาอุปสรรคเพราะว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับคุณคุณยังใช้ความคิดคุณยังแบบว่าคิดย้ำคิดย้ำทำคุณยังช้าอยู่นะคะเนาะอุปสรรคที่เข้ามาตอนนี้อยู่ถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะหรอกนะแต่คุณพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอยู่นะคะสุดท้ายแล้วในความรักของคนที่มีคู่ยังเป็นความรักที่เกื้อกูลให้กำลังใจ ยังส่งเสริมยังมีความหึงหวงหวงแหนกันด้วยนะคะแล้วก็คุณอาจจะได้รู้ตามเสียงหัวใจของตัวเองว่าแท้จริงแล้วคุณรักเขาคนนี้มากๆนะคะการเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยมีการแบบเหมือนความรักที่ดูมีคู่แข่ง นะคะมีตัวเลือกเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนคนที่คุณกลายเป็นคนที่ได้มากุมหัวใจของเขานะคะ King of Cup ใช้ชีวิตร่วมกันคือครอบครัวคือระดับความเป็น partner ชีวิตอะนะคะเนาะก็เป็นว่าความรักของชาว กรกฎคนที่มีคู่ยังโอเคแต่คุณอาจจะอ่อนไหวทางอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่า เจออุปสรรคทางการงานทางการเงินเยอะมากๆนะคะเอาเป็นว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมีอะไรต้องคุยต้องเปิดเผยกันบ้างนะคะไม่งั้นคู่รักของคุณจะเป็นคนที่งอนแล้วเอาแต่ใจไปเลยเขาอาจจะมีมุมนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะเนาะก็ขอให้คุณสมหวังกับความรักนะคะมาดู part ต่อไปนะคะเก็บเลยละกันนะเราเปิดจะไม่ซ้ำกันนะคะใน part ของคนที่คลุมเครือไม่ชัดเจนบ้างนะคะวันนี้มาในรูปแบบการวางไพ่รูปเกือกม้านะคะ มานะคะได้มาจากตำราของอาจารย์ณัชชาต้องขอบคุณมากๆนะคะ ยิงซื้อหนังสือมาศึกษา ใบแรกของคุณนะคะเป็นไพ่ <clears throat> Knight of Wands นะคะใบที่2 Ten of Pentacles นะคะ The Hierophant ไพ่พระ ขึ้นมาสิ แล้วต่อมานะคะ The Hermit สี่ถ้วยจ้า หนึ่งไม้เท้านะคะแล้วก็เอาคำ10ไม้เท้านะคะในสัญญาณของความรักนะคะของคนที่คลุมเครือไม่ชัดเจนKnight of Wands ขึ้นมา รู้สึกว่าตัวตนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ย มีความกระตือรือร้นมีความที่อยากจะให้ความรักมันเติบโตไปได้กว่านี้นะคะคาดหวังถึงความสมบูรณ์แบบหรือว่าคุณคุยกับคนคนนี้นะคะ หวังเยอะหวังสูง หวังแบบสูงสุดไม่เผื่อใจด้วยนะคะคุณพร้อมพุ่งชนเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณในการได้เจอกันอยู่ในช่วงบรรยากาศที่มันโอเคมากๆการเจอในครั้งนี้นะคะนำพาข่าวดีทางการเงินการงานหรือว่า ความสุขอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้แล้วคุณรู้สึกว่าคนที่ได้เจอเนี่ยเป็น The Hierophant ขึ้นมานะคะเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากๆคือเพียบพร้อมทางการเงินแต่ก็ยังเพียบพร้อมไปในเรื่องของคุณธรรมศีลบารมีนะคะความเมตตาความเกื้อกูลต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะอยู่กับเขาคุยกับเขาแล้ว มีความสบายใจอาจจะคุยอยู่กับคนที่อายุเยอะกว่า มากๆ แต่ในความเยอะกว่าเนี่ยไม่มีช่องว่างของในเรื่องของความแตกต่างทางอายุเลย กลายเป็นว่ามีความสนิทมีความอบอุ่นใจนะคะเนาะแล้วยังไงต่อปัญหาตอนนี้สิ่งที่พวกคุณเผชิญอยู่นะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการห่างเหินหรือว่าเหมือนมีการตีตัวออกไปทุกๆอย่างมันเริ่มคลี่คลายจากความรู้สึกที่มันเต็มร้อยเต็ม10มากๆเต็ม10ไม่หักเลยนะคะทีแรกเนี่ย นะแต่ตอนนี้มันเป็น Temperance เริ่มลดน้อยลงนะคะเหลือเป็น4ถ้วยสนใจบ้างไม่สนใจบ้างคุยบ้างไม่คุยบ้างแล้วแต่อารมณ์จะมา มาหายหายแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะพอเห็นสัญญาณขึ้นมาแบบนี้คุณก็รู้สึกใจคอไม่ดีแล้วจะทำยังไงเหมือนจะเอาใจก็เอาใจไม่ถูกไม่รู้ว่าความต้องการที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงนะคะทีแรกดูเป็นมิตรดู friendly ดูเข้าใจเข้าถึงมากนะคะแต่พอได้เห็นตัวตนมุมมองของเขาอีกด้านหนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าในบางมุมก็ยังมีจุดที่คลิกกันไม่ได้ในเรื่องของนิสัยนะคะคนคนนี้นะอาจจะเบื่อง่ายอาจจะไม่ชอบการเซ้าซี้หรือไม่ชอบการเข้าสังคมเลยก็ได้นะคะสี่ถ้วย ปัญหาอยู่ตรงนี้เขายัง ไม่มีการตอบรับในเรื่องของความรักอะไรทั้งนั้นนะคะแล้วยังไงต่อนะในอุปสรรคในตอนนี้คุณคาดคั้นเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ๆคุณคาดหวังเยอะจนกลายเป็นบีบรัดความบีบรัดความกดดันตัวเองในสถานะของความรักถามว่าจะสำเร็จไหมมันมีสัญญาณที่ดีของการเริ่มต้นเข้ามานะคะการเริ่มต้นใหม่ๆการเริ่มต้นในที่นี้คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือว่าทำให้คุณนะคะ รู้ใจของตัวเองขึ้นมาว่าคุณชอบเขามากๆไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณพยายามที่จะเข้าหาเขาแต่มีหลายปัจจัยนะคะอุปสรรคปัญหาตอนนี้อยู่ที่ว่าความไม่พร้อมในเรื่องของเวลาอุปสรรคทางการงานหรือว่าคุณมีอะไรที่จะต้องรับผิดชอบเยอะมากๆนะคะเหมือนคุณรอเคลียร์ทุกอย่างให้ถึงเส้นชัยก่อน แล้วก็ อาจจะเหมือนมาเริ่มที่ความรักนะคะเนาะเอาเป็นว่าความรักของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ค่อยเป็นค่อยๆไปในโหมดของความเป็นเพื่อนของคนที่ให้คำแนะนำที่ปรึกษาหรือว่าคอยส่งกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้นะคะบางครั้งคุณอาจจะเหนื่อยแต่เขาคนนี้อาจจะมาชาร์จพลังเติมพลังให้กับคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อยู่ตลอดเวลานะคะก็เป็นค่อนข้างเป็นแนวโน้มที่ไปเชิงบวกนะคะเนาะขอให้ชาวกรกฎใน part นี้นะคะมีสติมากๆค่อยเป็นค่อยไปกับความรักความสัมพันธ์นะคะและสุดท้ายนะคะของคนที่โสดเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะเป็นยังไง คนโสดนะคะตอนนี้คนโสดเนี่ยตั้งการ์ดสูงมากนะคะ Queen of Swords นะคะใครก็เข้าหาไม่ได้นะคุณเป็นคนที่ดูเย็นชาดูแข็งทื่อดูแบบว่าเหมือน มีแต่การเคลียร์กับอุปสรรคชีวิตที่มันดูยุ่งยากดู busy อยู่ตลอดเวลานะคะไม่มีมุมหวานโรแมนติกหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรที่ดูชิลๆเลยคนโสดทำไมอยู่ในโหมดนี้คะคนชาวกรกฎเนาะ แล้วไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา ไปแอบชอบใครไหมนะคะหรือว่ามีใครมาสนใจคุณหรือเปล่าแนวโน้มเนี่ยจริงๆว่าอ้อมองว่าคุณอาจจะไป ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาอยู่แบบเขามีความเหนือกว่าคุณในเชิงการงานความเพียบพร้อม คุณอาจจะ ได้ยินเสียงจากหัวใจของตัวเองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ตอบโจทย์กับคุณจริงๆนะคะอยากจะ พิชิตใจอยากจะเอาชนะใจเขานะคะเป็นคนเพียบพร้อมนะคะดูลักษณะบุคลิกแล้วท้วมอยู่นิดนึงนะคะเป็นคนที่จิตใจโอบอ้อมอารีนะคะทำอะไรก็สักเซสประสบความสำเร็จไปหมดนะคะ มาดูกันต่อซิเอาให้ครบเลยทุกๆใบเนาะ รักครั้งนี้มีอุปสรรคอยู่นะคะอุปสรรคในการแบบมีคู่แข่งมีการยื้อแย่งมีความรักที่มันไม่ลงตัวสักเท่าไหร่สิ่งที่คุณ เป็นอยู่นะคะสภาพแวดล้อมหลายๆคนกำลังมุ่งมั่นกับการเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นกิจการใหม่ๆเพราะ The World เข้ามานะคะหรือว่าเน้นในเรื่องของความสำเร็จเป็นหลักเรื่องงานต้องมาอันดับหนึ่งสำหรับชาวกรกฎตอนนี้ปากท้องความมั่นคงทางการเงินทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณลงมือปฏิบัติมันจะต้องสำเร็จ นะคะแต่ความรู้สึกกลับกลายเป็นกดดันคราวนี้ในคนโสดจะมีคนเข้ามาหรือเปล่าหนึ่งถ้วยจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะการเข้ามาที่นี้เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นคนที่ ละมุนมากนะคะละมุนอ่อนโยนหรือว่าความรักที่เข้าถึงความรู้สึกกันจริงๆเข้ามาเขาไม่ได้หวังอะไรกับคุณเข้ามาเพื่อเป็นลักษณะของการส่งเสริมเกื้อกูลนำพาให้ไปประสบความสำเร็จมันมีแต่การให้ไม่ใช่ความรักที่เป็นความฉาบฉวยแต่ว่าในลักษณะของความเป็นถ้วยหนึ่งถ้วยครั้งนี้คือถ้วยทองอะ รู้สึกเลอค่ามากๆคุณอาจจะพยายาม ทำตัวเองให้ได้เป็นที่ยอมรับของคนคนนั้นคนที่คุณมองหรือคนที่กำลังจะเริ่มต้นกันก็ได้นะคะในคนโสดจะได้เจอนะความรักครั้งนี้นะคะ อาชีพอาจจะอยู่ในส่วนของ คนที่เป็นนายตัวเองคนที่มีความรับผิดชอบกับการงานสูงมากๆมีความคิดความอ่านของตัวเองแบบ ชัดเจนมากเป็นตัวของตัวเองและไม่ค่อยเปิดรับอะไรใหม่ๆเขาจะเป็นคนที่อยู่ในกรอบอยู่เสมอและเป็นคนที่ภายนอกดูนิ่งแต่ภายในดูฟุ้งซ่านมากคิดอะไรไม่รู้นะคะเยอะแยะไปหมดหรืออีกเกณฑ์หนึ่งชาวกรกฎนี่แหละค่ะ ภายใต้ความ เบื้องหน้าคือความเข้มแข็งนะคะ นะเป็นลักษณะของความมุ่งมั่นจะเอาความสำเร็จจะเอาความสุขความสมหวังมาให้ก็ได้แต่ลึกๆในใจอุปสรรคปัญหาคือคุณสับสนแล้วคุณหาจุดตรงกลางหาความต้องการที่แท้จริงของตัวเองไม่เจอนะคะมันเหมือนประมาณว่ายิ่งทำยิ่งเครียดยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดนะคะแล้วความรักจะไปต่อได้ไหมตอนนี้นะคะในคนโสดคุณอาจจะได้เจอแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นเป็นจริงเป็นจังเพราะว่ามันยังมีคู่แข่งยังมีความรักที่แบบ ความเข้าใจอะยังไม่ลงตัวกันสักเท่าไหร่ เหมาะที่จะเก็บเขาเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจในการที่จะต่อสู้ให้ตัวเองนะขึ้นไปให้เท่าเขาให้ได้รับการยอมรับ เพราะตอนนี้คุณเกิดความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างนะคะ ปัญหาของคุณคือขาดความมั่นใจไปเลย ก็เลยยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตนว่าคุณชอบเขา คุณมีใจให้เขา หรือว่ากรณีที่คุณอยู่นิ่งๆ คุณไม่ได้ชอบใคร แต่จะมีคนเข้าหา แต่เขาไม่กล้าพูดคุยกับคุณ เพราะคุณดูปิด ดูลึกลับ ดูแข็ง ดูเย็นชาจนเกินไป เพราะนั้นค่อยๆนะคะ ทางออกต้องทำตัวให้ซอฟต์หน่อย ถึงจะดีนะคะ ก็ในแนวโน้มความรักของคนโสดนะคะ ชาวกรกฎเนี่ย นิดนึงนะ Page of Swords ขึ้นมานะคะ นั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันก็จะยากอยู่นิดนึงนะคะ เพราะสถานการณ์ของคุณเนี่ย มีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากเลย มีเรื่องที่คุณต้องจัดการบางครั้งเกิดอาการหงุดหงิดง่าย นะคะ โมโหง่ายนะคะ คนที่เขามองเข้ามาเนี่ยเขายังไม่กล้าเข้ามาหาคุณสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณปรับปรุงเปลี่ยนตัวเองได้นะคะ เนาะกลายเป็นคนที่ดูอ่อนโยน หรือว่าหาสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ย มีโอกาสว่าจะได้เจอความรักที่เหมาะสมด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หลายๆเรื่องพยายามซอฟต์ลงหน่อยในเรื่องของอารมณ์ อย่าดื้อดึง อย่ากดดันตัวเองไป ขอให้ทำตามเสียงหัวใจของตัวเองเรียกร้อง บางทีความรักดีๆอาจจะอยู่ใกล้ๆนะคะกำลังอาจจะมาเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณด้วยก็ได้ ขอให้ชาวกรกฎนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆเลยเนาะ เชื่อว่าความรักที่ดีที่เหมาะสมนะคะ คุณจะได้ไปสัมผัสในวันที่ มันเป็นของคุณจริงๆนะคะ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน part หน้าเลยส่วนท่านไหน ที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สอบถามคิวจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ